ครับวันนี้เรามาฉีด ปุ๋ยนะครับ สูตร 25-5 นะครับ แล้วก็ไคโคซาน นะครับ แล้วก็อีออนพลัส นะครับ นี่ครับอีออนพลัส นะครับ ให้กับต้นทุเรียนนะครับเพื่อความแข็งแรง ของใบเขียวเข้ม นะครับต้านทานต่อโรคนะครับ ช่วย ลดต้นทุน ลดความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับเราให้อาหารทางใบนะครับ อันนี้นะครับนี่ครับเมื่อเราผสมอาหาร ปุ๋ยน้ำนะครับ20 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับใส่ขวดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ผสมน้ำนะครับแล้วก็เขย่านะครับเขย่าให้เข้ากันนะครับนี่ครับทุกตัวนะครับ ไคโคซานก็เช่นเดียวกันครับ เราใส่ขวดแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เขย่านะครับให้มันแตกตัวครับ เราจึงมาเทใส่ในถังนะครับ นี่ครับ นี่ครับเทใส่ในถังแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับผม เป็นนั้นว่าเราทำแบบนี้เรื่อยๆครับทั้ง3ตัวนะครับ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นนะครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ